หลุดจองกันไม่ไหวไม่เข้าใจเหมือนกันลูกค้าต่อคิวกันเยอะมากหรือว่าจัดไฟแนนซ์มาแล้วก็ไม่ผ่านติดเงื่อนไขเอกสารบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ไม่เป็นไร วันนี้จัดโปรสุดพิเศษเอาไปเลยคันนี้ค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาททุกคนค่ะสำหรับ Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า Minor Change ได้บอดี้สีขาวแบบนี้ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกด้วยนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นคันนี้ได้ไปคือคุ้มแน่นอนมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์และเบรกนะคะที่ศูนย์บริการ Honda สูงสุดถึง สอง ปี ได้ อี แอล Minor Change ปี สองพันสิบเก้า มี Honda Lane Watch บริเวณซ้ายมือให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คันนี้เลขไมล์เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ข้างในบอดี้ยังใหม่อยู่เลยนะสำหรับตัวรถรับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับน้อง Civic คันนี้นะคะ หลุดจองเก่งไม่ไหวนะคะ คือเหมือนประมาณว่า พอจองมาติดเรื่องเอกสาร เพราะอย่างที่บอกบอกหลายๆคนเลยว่าตอนนี้ไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะซีเรียสมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องดอกเบี้ยทั้งเรื่องหนี้เสียทั้งเรื่องเงื่อนไขต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนต้องระวังเวลาจัดไฟแนนซ์นะ บางคนเป็นข้าราชการยังไม่ผ่านเลยนะคะ บางคนเป็น พนักงานบริษัทก็ยังไม่ผ่านก็มีนะ บางคนเป็นเจ้าของกิจการวันเดียวผ่านก็มีนะ มันแล้วแต่เงื่อนไขแล้วแต่รถแล้วแต่คันแล้วแต่แบงค์แล้วแต่บอลลูกค้าจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครสนใจคันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ พร้อมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกไปด้วยนะคะ ที่ศูนย์บริการ Honda สูงสุด สอง ปีเลยนะ หลุดจองแล้วใครอยากได้ทักมาจากคอนแทคด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ